วันนี้พามาเที่ยววัดศรีสุพรรณครับ วัดที่อุโบสถสร้างจากแกะสลักจากเงินทั้งหลังครับ ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในโลกเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆเข้ามาดู วัดศรีสุพรรณ เดี๋ยวไปชมข้างในเลยครับ อุโบสถเงินหลังแรกของโลก วัดศรีสุพรรณ ถนนวัวลาย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ครับ ตรงป้ายทางเข้าก็จะเป็นแกะสลักด้วยเงินครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ ภายในวัดนะครับ ก็จะมีที่ให้บูชา นี่ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณครับ เจ้าแม่กวนอิม ไหว้พระแล้วก็มาชม ศิลปะหัตถกรรมด้านในอุโบสถนะครับ ที่แกะสลักด้วยเงินทั้งหลังนะครับ สวยงามมากครับ เป็นอุโบสถที่ห้ามสุภาพสตรีเข้าไปนะครับ
ที่ทำนี่เนาะ
ก็เป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณครับผม
ถวายไง ถวายเราได้เอามาถวายท่าน
ต้องยังไม่รู้หรอ ต้องไปบูชาด้วย
นี้เป็นด้านข้างอุโบสถนะครับ
เอากล้องมาเลย
เอา
เอากล้องหมดแบตหมด
ดูเข้าไป
เข้ามาตลอดคนมาปัญญา ก็เรียนหนังสือเก่ง เรียนอยากจะเป็นวิศวะอยากจะเป็นคุณหมอ เอา 1 ใน 100นะทุกคนที่มาเนี่ย เพราะว่า นี่เห็นไหมคนโคราชด้วยกัน คุณแดงนี่มาสักเวลาพอดีเลย เห็นไหมเพราะว่ามาที่นี่100คนจะได้ทำพิธี แค่ หนึ่งคน1 ใน 100เลย ถ้าไม่มีท่านที่ช่วยมา
ด้านข้างก็จะแกะสลัก
เออนั่นแหละทตทอาจารย์สไตล์อาจารย์
ทันที
ดูอีกยาว
พุ่งมาเลย
เป็นตราสัญลักษณ์ของแต่ละจังหวัดนะครับ
มหามายา พระราชมารดาในพุทโธ
นี้มาเจอพิธี
และขอ
พราหมณ์ทำพิธีไหว้ที่พระเนตรพอดีครับ
ทูลเชิญพระแม่ธรณี หรือพระแม่ศรีวสุนธรา พระแม่ไกรตี มเหรัมภะ พระรัมโพธระ พระเอกทันตะ พระบูรปกรณ์ พระวินายักษ์ ได้ทรงเสด็จมาขจัดปัดเป่า สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ สัพพเสนียดจัญไร สัพพะอันตรายใดๆ มนต์ดำคุณไสย สิ่งไม่ดีทั้งหลาย ให้ตกไป หายไป จากตัวตนของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ที่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าให้ปวงข้าพระพุทธเจ้า สมความปรารถนา ให้ได้รับพรสี่ประการ เอาก้มศีรษะลงเล็กน้อย รับพรจากเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันมีองค์พระพิฆเนศทันใจเป็นประธานในวันนี้ จงมั่งมีศรีสุขทุกสถาน จงเบิกบานไปด้วยบุญหนุนรักษา จงอยู่เย็นเป็นสุขทุกชีวา ปรารถนาสิ่งใดด้วยช่วยได้เถิด สาธุดังๆ พร้อมกันสามครั้งครับ
สาธุ สาธุ
ว่าคาถาตามอาจารย์นะลูก โอมศรี คะเน สายนมัต โอมศรี
ก็เป็นพิธีกรรม
มหา
ที่ไหว้พิฆเนศนะครับ
นมัต
เป็นความเชื่อของชาวพุทธอย่างหนึ่งครับ
นมัต โอม ประทานพร ความสำเร็จและปัญญา แก่ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ครอบครัว ครอบครัว ญาติพี่น้อง
จะเป็นด้านหลังอุโบสถนะครับ ก็เป็นอุโบสถอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในวัดศรีสุพรรณเหมือนกันครับ เป็นด้านในของอุโบสถอีกหลังหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมศิลปวัฒนธรรมของล้านนานะครับ เป็นการแกะสลักเครื่องเงินอุโบสถทั้งหลังครับ ซึ่งว่ากันว่ามีหลังเดียวในโลกครับ ส่วนประวัติ เดี๋ยวเข้าไปชมใน YouTube ของลุงเริญป้านึก Channel พ.ศ. พอเพียงนะครับ ว่ามีความเป็นมายังไง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมและฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ